แฟนละครสุดอาลัยแห่แชร์ภาพละครวันนี้ที่รอคอย คุณอ๋อม อรรคพันธ์และคุณแตงโมนิดา ทั้งคู่คงได้พบกันแล้ว ยังคงอยู่ในบรรยากาศของความโศกเศร้าหลังการสูญเสียพระเอกชื่อดัง คุณอ๋อม อรรคพันธ์ด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจที่จากไปอย่างสงบในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุดแฟนละครได้มีการแชร์ภาพของคุณอ๋อม อรรคพันธ์คู่กับอดีตนักแสดงสาวคุณแตงโมภัทรธิดา หรือคุณแตงโมนิดาที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี โดยภาพดังกล่าวเป็นผลงานการแสดงละครร่วมกันในเรื่องวันนี้ที่รอคอย ซึ่งในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณอ๋อม อรรคพันธ์ก็มีการโพสต์ภาพดังกล่าว เพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของนักแสดงสาว พร้อมข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแตงโมด้วยนะครับ เหล่าบรรดาแฟนๆของทั้งคู่ต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่นไม่คิดเลยว่าพี่สองคนจะจากไปทั้งคู่คงได้พบกันแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ดูแลกันดีๆ น่าจะได้เจอกันแล้ว และอีกมากมายหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้